มาแล้วแดนสุริยบุรพา ตีกี่ครับ เฮ้ยแดนสุริยบุรพาซับซ้อนโจแอนเอาเลยค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆดูไฮไลท์ไปแล้ว ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับและก็แฟนเกม Echocalypse กันด้วยนะครับโยฮู และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับกาชาตัวใหม่ล่าสุดนะฮะก็คือน้องโจแอนนะฮะกาชาตัวแทนเข้าพบนั่นเองนะฮะซึ่งนะฮะน้องโจแอนนะฮะก็เป็นคนของแดนสุริยบุรพานะฮะก็เป็นเถ้าแก่เนี้ยของห้องอเนกประสงค์มิยาบินะฮะก็เป็นหัวหน้างานนะฮะของลูมินและก็กุริจังนะฮะก็ประมาณนี้นะส่วน skill ก็ไว้ทีหลังแล้วกันเพื่อนๆก็ไปศึกษาเองนะเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปจัดอันดับทีหลังให้ดู โอเคนะฮะต่อไปก็เรามาอธิบายกฎคร่าวๆนะฮะของการสุ่มกาชานั่นเองนะฮะก่อนอื่นนะก็ถ้าหากว่าเราสุ่มกาชาสิบครั้งนะฮะประดิษฐ์สิบครั้งจะการันตี เอส อาร์ ไปหนึ่งตัวนะฮะก็คือสีม่วงนะฮะหนึ่งตัวนะและถ้าหากว่าเราสุ่มกาชาห้าสิบครั้งนะฮะจะการันตี เอส เอส อาร์ ไปเลยเนะอ่า เอส เอส อาร์ สีทองนะฮะแต่ภายใน สิบถึงห้าสิบ ครั้งนะ เอส เอส อาร์ อาจจะออกก่อนนะฮะอยู่ที่ดวงของตัวเองนะโอเคคลิปนี้นะฮะก็สนับสนุนโดยนะร้าน PowerPay นะร้านเติมเกมออนไลน์นะฮะร้านราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาติเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอะไรนะฮะที่เพื่อนๆสรรหาหรือมองหานะก็ในราคาที่ถูกมากเลยนะก็ถูกกับเพื่อนๆเติมเองแน่นอนนะฮะแถมร้านนี้นะยังปลอดภัยไร้ refund ร้านกระเด้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับโอเคนะต่อไปเดี๋ยวมาดูตัวละครที่เราอยากได้นะหนึ่งก็คืออ่าตัวเรนะอย่างโจแอนนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็อย่างที่เคยบอกนะพี่เรนเทียนะโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่าสิบ roll แรกครับ จัดมาเอากดไม่โดนอ่ามาจัดมาจัดมา <laughs> คือถ้าตัว rate ออกทั้งสี่ตัวนี้คือฮาจัดมาแล้วฮะสีม่วงมาเลยจ้า <laughs> roll แรกก็ทำพูดไม่ออกแล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวดวงอะไรครับเนี่ยพักพวกเฮ้ยเอาว่ะมา โห เอส อาร์ เอ้ย เอส อาร์ สี่ตัวเลยฮะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ต่อไปนะจะอยู่อ่านี่ฮะซ้ายซ้ายล่างนะครับประดิษฐ์สิบครั้งยี่สิบเก้าทับห้าสิบนะครั้งต่อไปก็คือสามสิบเก้าทับห้าสิบนะผมขอให้ออกนะไม่งั้นมันอาจจะหลุดถึงการันตีนะผมอยากดวงดีสักนิดนึงนะฮะเพราะมาแล้วฮะแดนสุริยะบุรพา น้องโจแอนครับวิดวิววิดวิว เป็นไงตัวแรกก็จัดให้เราเลยฮะเออ โอเคมา <coughs> มาที่ roll ต่อไปกันเลยมาสี่การันตีนะสี่การันตีนะฮะมาดูกันว่าดวงเราจะเป็นยังไงนะครับเป็นไง บะ เอ้ยทำไมออกแค่นี้กูท้อแล้ววะ อะไรครับเนี่ย มาโดต่อไป ไปกันต่อไปกันต่อ มันหยุดข้าไม่ได้หรอกนะไม่ว่าจะเป็นยังไงดวงของข้ามันก็อยู่ในที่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  โอ้โห ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะสองตัวก็ถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะประมาณนั้นเลยนะฮะมากันต่อฮะกันต่อฮะเอ้ยเดี๋ยวไม่ออกเหรอเอา อ๋อ เดี๋ยว การันตีฮะ เสียงลงเลย การันตี เดี๋ยวหลุดมาถึงตรงนี้ได้ยังไงก่อนเนี่ยฮะ ไม่น่าเชื่อว่าจะหลุดมาถึงการันตีได้นะ โอ้โหวันนี้ดวงแย่มากเลยฮะ มาใคร แดนสุริยบุรพา น้องเท่าแก่โตแอนนะวิววิว เอาอีกแล้วอะเดี๋ยว ตัวเรทออกเลย หลังๆนี่ตัวเอตัวเรทออกอย่างบ่อยเลยนะฮะ ต่อไปต่อไปใส่มาครับโลต่อไป คืออยากได้ฟิเดนเทียมากเลยนะตรงๆ แต่ว่าไม่เจอสักที หวังว่า จะไม่หลุดไปถึงการันตีอีกนะฮะโลนี้ โอ้โหโลก่อนนี่คือดวงทำกับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แย่มากเลยอ่ะ แต่ก็ยังดีนะที่ตัวเรทออกนะ อะไรครับเนี่ย What the What the hell how you ยังไง มาครับมา มาแล้ว แดนสุริยบุรพา กีกี่ครับ เอ้ยแดนสุริยบุรพาซับซ้อนโจแอน เอาหน่อยค่ะ อะไรครับเนี่ยออกสองเลยฮะออกวันนี้มาดวงดีเหลือเกินโอ้ my god ดีว่ะดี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 ไอ้คุ้มนะคุ้มนะ ตอนนี้ออกไปแล้วสี่ตัวนะฮะเดี๋ยวไปอีกโลสุดท้ายเลยนะอันนี้การันตีเอสยาครั้งสุดท้ายมาไปยังไงไปยังไงมันต้องมาแล้วไฟเริ่มกลับมาแล้วดวงดีไง <laughs> มา เอา คือพอดีใจเป็นแบบนี้ก็วันหลังไม่ต้องดีใจนะ <laughs> จัดนะโลต่อไปครับ ยังไง โอ้โห ยังไง <sighs> ผมหมดคำจะพูดหมดคำจะพูด <laughs> ไปกันต่อฮะโลต่อไปครับโลที่สามสิบทับห้าสิบฮะดวงต้องมาแล้วป่ะดวงต้องมาแล้วป่ะไอ้หนุ่ม โอ้โหยังไง โอ้โหสามตัวฮะก็โอเคอยู่นะฮะต่อไปถ้าไม่ออกโลต่อไป เราสวยแล้วล่ะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ที่คุยกันมันไม่ใช่อย่างนี้นี่เออ <laughs> ยังไง เฮ้ยเฮ้ย เอา <laughs> ที่คุยมันไม่ใช่อย่างนี้นี่เอาไปก็หลุดมาถึงการันตีเลยฮะครบ ครบสามหมื่นเพชรจริงๆด้วยฮะคลิปนี้ ไม่น่าเชื่อโอ้ my god goodness นะฮะมา ฮะ ซีราทองวานเดท โอ้ my god นะไม่น่าเชื่อว่าจะหลุดเรทไปไกลเลยฮะ <laughs> โอเคนะมาตรงนี้กันบ้างนะประเมินโบราณจัดไปประเมินยี่สิบครั้งนะ จัดมาเฮ้ยโอ้ทองออกเพียบเลยเศษใช่ไหมเศษใช่เปล่า เศษใช่ไหมหรือยังไงยังไงฮะ ตกใจ นึกว่าทองออกโอ้โห <laughs> นึกว่าโอ้มาดวงทำอะไรวะเนี่ย โอเคนะมาดูตัวแรกที่เราได้กันนะฮะก็คือน้องโจแอนนะฮะก็ตอนนี้ไม่มีดาวใช่ไหมอ่ะไปครับโจแอนหนึ่งดาวครับอุ้ยโจแอนสองดาวฮะโอ้ my god นะได้โจแอนถึงสองดาวกันเลยนะดูลิงก์หน่อยอ๋อนี่นี่นี่ โอ้เราขาดอยู่นิดนึงนะฮะลิงก์ส่วนใหญ่ก็ตัว limited เนอะโอเคนะต่อไปก็คือน้องกิกินั่นเองนะก็ได้หนึ่งตัวนะเอาไปกิกิสองดาวครับ ต่อไปนะตัวใหม่อย่างวานเจสนะฮะจริงๆเป็นตัวใหม่นะแต่ว่าคือก่อนหน้านี้เกริ่นมาก่อนนะว่าวานเจสผมเก็บเศษวานเจสเนี่ยเศษตรงนี้ฮะผมซื้อเศษวานเจสมาเนี่ยก็ครบหกสิบพอดีนะก็ถือว่าวานเจสหนึ่งดาวครับผมไปวานเจสจัดไปหนึ่งดาวนะชิวๆเลยเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วนะก่อนหน้านี้ที่ไปที่สิ่งประดิษฐ์นะต่อไปนะฮะไนติงเกลนะฮะก็เก็บเศษนะซื้อเศษมานะฮะก็ได้ไปครับผมไนติงเกลหนึ่งดาวนะโอเคนะฮะก็ถึงช่วงพูดคุยท้ายคลิปแล้วนะฮะเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆคลิปนี้นะฮะเราได้เอสดาวเพียบเลยนะฮะก็อาจจะนำใจเพื่อนๆนะฮะแต่ผมเนี่ยยังไม่หยุดแค่นี้หรอกนะใช่แล้วนะฮะเดี๋ยวกาชาต่อไปจะมาเลยนะก็จะเป็นตัว limited นะแต่ว่าก็คือน้องกูริและก็น้องโดโรธีนะผมอยากเก็บน้องน้องคนไม่ใน ไอ ดี เลยเกินนะฮะเป็นกาชาคู่ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวรออีกสักพักเดี๋ยวผมจะทำให้เลยนะโอเคนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนนะฮะทำอะไรมากมายเลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่เติมเกมผ่านร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay นะร้านที่ราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาติร้านนี้นะฮะบอกเลยว่ามันจะมีมุมสนับสนุนอยู่นะฮะตอนที่เพื่อนๆอ่าเลือกซื้อสินค้านะเพื่อนๆก็เลือกชื่อเอ้ยเลือกชื่อใส่ชื่อผมนะฮะเจ้าต่ายให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านี่นี่เขินได้เป็นไงล่ะอีดูรอยยิ้มของเจ้าคนนี้สิดูสิเอากดผิดเลยดูสิรอยยิ้มมันเจ้าเล่ห์ของเจ้าแก่เนี้ยร้านมิยาบีเนี่ย <laughs> ข้าเรามีความสุขจริงๆเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย <laughs>